สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Max Puttipong นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับมาต่างจังหวัดนะฮะก็มาเลือกตั้งนั่นเอง ก็สำหรับนี้วันนี้นะครับผมมีข่าวดีมาแจ้งทุกคนนะครับตามที่สัญญากันไว้นะฮะ ก็ แน่นอนนะครับผมในวันที่ 23 ธันวาคมนี้นะฮะสถานีกลางบางซื่อก็จะมีรถไฟไปวิ่งข้างบน หรือเขาเรียกกันว่ารถไฟทางไกลนั่นเองแล้วที่สำคัญนะครับผม รถไฟหลาย ๆ ขบวนที่ งดวิ่ง ไปตั้งแต่ช่วงโควิดรอบแรกนะครับ จนทุกวันนี้ยังไม่กลับมาวันนี้มีข่าวดีพร้อมกับ เวลาใหม่นะครับผม เวลาใหม่เดี๋ยวผมจะแจ้งในคลิปไปด้วยเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับผมที่สถานีกลางบางซื่อนะครับที่จะ เริ่มวิ่งกันก็คือวันที่ 23 นี้นะฮะแล้วก็ ที่สำคัญนะครับผมก็จะมีปรับเวลาใหม่ จริง ๆ แล้วมันก็คือต่อเนื่องเวลาจากกรุงเทพนั่นเองนะไม่ได้เกี่ยวอะไรมากมายนะครับจากที่ผมดูในระเบียบการนะฮะ ผมเพิ่งได้มาวันนี้เองนะฮะ ก็ขบวนที่ขึ้นต้นเลยนะของสายเหนือนะครับผมขบวนที่ 9 นะครับ ขบวนที่ 9กรุงเทพไปทางเชียงใหม่เมื่อก่อน เป็นกรุงเทพนะตอนนี้เป็นบางซื่อเชียงใหม่นะฮะบางซื่อเชียงใหม่ เวลาออกจากสถานีกลางบางซื่อนะครับผม 18:40 นาทีนะครับ ต่อไปก็เป็นขบวนที่ 13 นะครับผม สถานีกลางบางซื่อเชียงใหม่นะครับผมออกต้นทาง 2 ทุ่ม 5 นาทีนะครับผม นอกนั้นก็เวลาเดิมนะครับผมส่วนขบวน 23 นะครับผมบางซื่ออุบลนะฮะ ออกจากสถานีบางซื่อนะครับผม3 ทุ่ม 5 นาทีนะฮะ3 ทุ่ม 5 นาที ก็ต่อไปเป็นขบวน 25 อันนี้ขบวนนี้เพิ่งกลับมาวิ่งนะครับในวันที่ 23 นี้นะฮะกลับมาวิ่งนะฮะ กรุงเทพหนองคายเป็นขบวนรถด่วนพิเศษนะครับอีสานมะคลานะฮะ ก็ออกจากสถานีกลางบางซื่อนะครับ2 ทุ่ม 25 นาทีนะครับ ขบวนต่อไปที่กลับมานะฮะก็คือเป็นขบวน รถด่วนที่ 51 นะครับผม ก็ ต้นทางนั้นเปลี่ยนจากกรุงเทพเป็นสถานีกลางเชียงใหม่แล้วนะฮะ ออกจากสถานีกลางบางซื่อนะครับผม4 ทุ่ม 30นะฮะ4 ทุ่ม 30ต่อไปเป็นขบวน รถด่วนที่ 67 นะครับ 67เดิมทีก็กรุงเทพอุบลนะครับตอนนี้เป็นสถานีกลางบางซื่อ แล้วก็อุบลนะครับเวลาใหม่ของเขานะฮะก็คือ4 ทุ่ม 5 นาทีก็คือ ขบวนเนี้ย ออกจากกรุงเทพเนี่ยปกติจะออก ช่วง3 ทุ่มเนาะ ก็เปลี่ยนเวลากันนิดนึงขบวนอีกขบวนหนึ่งที่กลับมานะฮะรถด่วนขบวนที่ 77 นะครับผมอันนี้เป็นรถด่วนหนองคายเนาะ สถานีกลางบางซื่อหนองคายนะครับออก 19:05 นาทีออกจากสถานี กลางบางซื่อนะครับ ต่อไปเป็นขบวนที่ 105รถเร็วหรือเปล่า กรุงเทพศิระอาดเปลี่ยนเป็นสถานีกลางบางซื่อศิระอาดนะฮะ ออกเวลา 3 ทุ่ม 45 นาทีนะครับออกเวลา 3 ทุ่ม 45 นาทีแหมรอบนี้มานี่คือแบบกลับมากันเยอะมากเลยนะฮะขบวนที่มาวิ่ง ก็ไม่ว่าจะเป็นขบวน 3 นะครับขบวน 7ขบวน 3 ขบวน 7 2 1 ขบวนที่71 75 ขบวนที่ 111135 เนี่ยออกจากกรุงเทพนะครับผมต้นทางเวลาเดิมกำหนดเดิมนะฮะเวลาเดิมกำหนดเดิมนะครับผม ตามที่แจ้งมา ต่อไปเราไปดูก่อนว่ามีขบวนรถอะไรบ้างนะมีขบวน 234 นะครับผมก็เปลี่ยนเวลาใหม่นะครับผมก็คือจะวิ่งผ่านบางซื่อนะฮะดึ๊บดึ๊บดึ๊บไปเลยนะครับผมขบวนเที่ยวขึ้นนะครับในวันที่ 24 ธันวาคมนะฮะจะมีขบวน 3บางซื่อสวรรคโลกศิลาอาสน์นะครับขบวนนี้เป็นสปรินเตอร์นะฮะขบวนนี้ เวลาเดิมนะครับผมก็คือเวลาใหม่ครับเวลาใหม่โทษทีครับเวลาใหม่ 11:20 น.นะครับผมออกจากบางซื่อแล้วก็มีขบวน 7 ขบวน 7 บางซื่อเชียงใหม่นะฮะเวลาใหม่คือ 7 นาฬิกาเอ้ย 9:05 น.นะครับโทษที 9:05 น.นะครับส่วนไปเป็นขบวนที่ 21 นะครับผมบางซื่ออุบลนะฮะ21 ออก 6:10 น.นะครับผมก็นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะฮะเวลาเดิม ส่วนขบวนที่ 71 นะฮะเป็นเวลาใหม่ต้นทางสถานีกลางบางซื่อนะครับอุบลเป็นเวลา 10:35 น.นะครับก็ถ้ามาคิดดูแล้วก็นอกนั้นก็คือเวลาเดิมหมดนะครับก็จะมีวิ่งคือทดแทนเวลาประมาณ 20 นาทีจากกรุงเทพมาสถานีกลางนั่นเองนะครับก็ทดแทนกันนิดนึงส่วนขบวนที่ 75 นะครับผมเวลาใหม่คือ 8:45 น.นะครับ 8 นาฬิกาแล้วก็มีรถเร็วนะครับผม 111 สถานีกลางนะฮะสถานีกลางเด่นชัยนะครับผมออก 7:30 น.นะครับขบวนนี้แล้วก็มีสถานีกลางบางซื่อนะครับผมอุบลราชธานี135 ขบวนนี้ออก 7:10 น.นะครับผม 7:10 น.ก็ ส่วน ขาล่องนะครับผมจะบอกว่าขาล่องทั้งหมดเป็นเวลาเดิมนะครับผมแต่เวลาปลายทางจะถึงเร็วกว่าปกติประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณนั้นไม่รวมกับเวลาที่รถเลทรถเสียเวลารถเสียรถอะไรก็ตามช่างนะฮะ ต่อมาเราไปดู อย่างอื่นกันบ้างนะครับผมก็จะมี107นะครับผม107นี่คือรถเร็วเด่นชัยนะฮะเที่ยวกลางคืน ออกจากสถานีกลาง2ทุ่มนะครับผม2ทุ่ม45นาที ขบวน109นะครับ กรุงเทพเชียงใหม่นะฮะเวลาใหม่ก็คือบ่าย 14นาฬิกาบ่าย2นะครับผม12 12นะครับผม ไม่สิ โทษทีครับโทษที 14:15นะครับผมบ่าย 2:15 นาที ขบวน133กรุงเทพหนองคายนะฮะออก 3ทุ่ม25นาทีนะฮะ ต่อไปมี รถเร็วนะครับผม139บางซื่อ อุบลราชธานีออกเวลา 19:25 นาทีนะครับ แล้วก็141ขบวนนี้กลับมาวิ่งแล้วนะฮะขบวนนี้ เมื่อก่อนขบวนนี้เป็นขบวนปิดท้ายนะครับของสถานีเลยก็ว่าได้ ไม่สิยังมีขบวนที่39และ441อยู่นะฮะ รถเร็วอุบลนะครับผมออก สถานีกลาง 5 ทุ่ม 5 นาทีนะครับออก 5 ทุ่มนะฮะ ก็จะมี145นะครับผมสถานีกลาง อุบลนะครับผมวิ่งเวลา 15 นาฬิกา โอ้โห 15 นาฬิกาเนี่ย50 นาทีก็คือง่ายๆว่า ตารางเดิมคือที่ก่อนที่จะงดวิ่งตอนนี้กลับมาเกือบเต็มร้อยอ่ะ เกือบเต็มร้อยนะครับผม ส่วนรถ ที่สำคัญคือตรงนี้ฮะคุณจะบอกว่า เที่ยวขึ้นนะครับต้นทางสถานีดอนเมืองมันอยู่ตรงนี้ ก็จะมี201 207นะครับผม209นะฮะ ซึ่ง มันเป็นขบวนรถเขาเรียกไงเชิงสังคมอ่ะขบวนเนี้ยถ้าวิ่งข้างบนนะครับ เวลาที่เขาบอกก็จะมีจอดดอนเมือง ดอนเมืองต้นทางนะดอนเมืองลพบุรีนะครับผม ดอนเมืองนครสวรรค์นะฮะ207 209บ้านตาคีดอนเมืองต้นทางที่ดอนเมือง แน่นอนอ่ะมาดูเวลาใหม่ของขบวน201นะครับผมดอนเมือง เนาะ อันนี้ผมขอบอกตรงนี้หนึ่งว่า ต้นทางเขาแจ้งไหมก็คือจะไม่มีวิ่งเข้าหัวลำโพงนะฮะเพื่อนๆสงสัยไหม คิดเหมือนกันไหมจะไม่มีวิ่งเข้าหัวลำโพงนะครับผมขบวน201จะเป็นดมจุดนะครับผมไป พลนะฮะ ก็เวลาใหม่ก็คือ 10:30 น.แน่นอนว่าผมคิดว่าคงไม่มีรถไฟผ่านบางซื่อเข้ากรุงเทพ ผมเข้าใจถูกหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้เป็นกำหนดการที่ บอกมานะครับผม ขบวน 207 นะครับผม ดอนเมือง นครสวรรค์ ออกเวลา 15 นาฬิกาตรงนะครับ ที่เหลือคือเวลาเดิม ขบวน 209 ดอนเมืองบ้านตาคลีนะฮะ บ้านตราคี ก็ออกจากดอนเมืองเนี่ย 12 นาฬิกานะครับผม โอ้โห คือเวลาเปลี่ยนไปเยอะมาก ขบวน 211 นะครับผม ดอนเมืองตะพานหินออก 13:40 น.นะฮะ แล้วก็ขบวน 233 ดอนเมืองสุรินทร์นะครับผม 12:20 น.นะครับผม โอ้โห เห็นตารางแบบนี้แล้ว คือยังไม่มีขบวนไหนที่วิ่งเข้าหัวลำโพงนะฮะ ยังไม่มีวิ่งเข้าหัวลำโพงนะทุกคน มาดูสายใต้นะครับ สายใต้มี ขบวนรถที่วิ่งกลับมาวิ่ง ด้วยนะฮะ แล้วก็หลายๆคนถามหานะครับ อย่าง 173 นะครับ 169 เงี้ยมาแน่นอน มาดูขบวนรถด่วนพิเศษนะครับผม อุตราวิถีไม่ใช่สิครับ ทักษิณารักษ์พูดผิดนะทุกคน ขบวนที่ 31 นะครับผม บางซื่อหาดใหญ่ออกเวลา 12:50 น.นอกนั้นคงเดิมนะฮะ ขบวนที่ 37 รถด่วนพิเศษนะครับ บางซื่อสุไหงโกลกนะฮะขบวนนี้จะพ่วงรวมกับขบวนที่ 45 นะครับ ประดังเบซานะฮะ นอกนั้นเวลานั้นคงเดิมออกเวลาเดียวกันนะครับผมแน่นอนเลย ชัวร์ 15 นาฬิกานะครับผม 35 นาทีนะฮะแล้วก็ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 39 นะครับผม ก็ออกเวลา 4 ทุ่ม 20 นาทีนะฮะ 4 ทุ่ม 20 นาทีแล้วก็มีขบวนที่ 41 นะครับผม 39 หรือ 41 ขบวนนี้จะปิดท้าย ที่สถานีกรุงเทพเก่านะครับ ก็ออกเวลาเดียวกันนะครับผม 24:20 น.นะฮะ ก็มีขบวน 43 นะครับผมสุราษฎร์ นะฮะ เสียดายนะ ดูจากนี้แล้วคือไม่มีวิ่งเข้าหัวลำโพงเลย จากตารางต้นทางเนาะ ก็จะมีนะครับที่กลับมาก็คือ 8384 นะครับผม 167 169 171 นะครับผม 173 นะฮะ ที่กลับมาวิ่ง เดี๋ยวผมจะมาดูขบวนหลักๆนะครับ ขบวนที่ 167นะครับผมกันตัง ออกเวลาที่บางซื่อนะครับผม 18:55 น. 169นะครับผมบางซื่อยะลา ออกเวลา 16:05 น.ต่อไปขบวนที่171บางซื่อโกลกนะครับออกเวลาบ่ายโมงตรงนะครับ ขบวนที่173นะครับผมนครศรีธรรมราช ออกเวลา 18:05 น.นะฮะ ขบวน261นะครับผมเวลาใหม่ขบวน261นี้ได้วิ่งเข้าสถานีกลางนะครับผม ขบวนรถธรรมดานะฮะรถ ชานเมืองนะครับผมหัวหิน 9:40 น.นะครับ นอกนั้นคงเดิม จากที่ดูเที่ยวกลับก็คือเวลาเดิมกำหนดเดิมนะครับเที่ยวกลับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงจะมาเปลี่ยนแปลงช่วงตอนถึง สถานีกลางบางซื่อนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ